ยังอยู่ที่น้องไตตันปอสองครับ a a เริ่มครับทีวิกินแพร์สพลาสแอ่งดังหน่อย Are you d a n c i No I am Not Cooking Swimming Riding a Bike Flying ไท้เพลงฟุตบอลอีทินี่นี่นี่ครับ play a n eating singing running with the b o ลืมหรือยัง a i แทนสระ A ครับ p พน n t i n g อะ คำพิเศษนะคำนี้สะกดทีอันนี้อา่านว่าอะไรพิก <P> ใช่ไหม <P> อันนี้คำคำน,นั้นเ,เคยสอนหรือเปล่าพิกอะไรสักอย่างพิกเจอใช่ไหมพิกเจออ่าพิกเจออ่าต่อไปนี่อะไร is he walking yes is he is โอเคเก่งมาก